แม่กิ๋นหยังเข้าไปถึงได้อายุ90ถึงได้อายุยืน กิ๋นหยังพ่อง หือ กิ๋นหยังถึงอายุ90ถึงอายุยืน ไหนบอกมาลอ
ลืมหมดละ
โอ้ยกิ๋นอะหยังแม่จะ
กินอันยัง
กิ๋นหยังดี ถึงอายุ90อ่ะ
กินจะปะด้วยปูเนื้อ
ฮะ กิ๋นหยังอ่ะ
ก็กินหลายอย่างกะ
กิ๋นหยังพ่อง
ยังหมดจำละ
เออ
จำละ
แล้วถ้าบ่อย่างอั้นไม่ไปถึงอายุ90ยายถ้าบ่ได้กิ๋นข้าวอ่ะ กิ๋นข้าวกันหยังอายุเลย90อ่ะ หือ
ก็ลืมหมดแล้วก็เลยว่า
<laughs> ลืมไปแล้วอีก กิ๋นอันนั้นแก กิ๋นแกงแคก่อ หือ
กิน
แกงแค
พ่องหมกินพ่องนะ
กะ ก็ไปกิ๋นลาบ ลาบคั่ว กิ๋นลาบคั่วกะ
อืม
หือ
อืม จะปะ
สะปะสะปืน หือ